นะครับมาดูตัวอย่างการอินทิเกรตโดยการแทนค่าตรีโกณมิตินะครับ ตัวนี้อินทิเกรต x กำลังสองแล้วก็ square root สี่ลบ x กำลังสองครับผมเอามาจากข้อสอบ final ปี หกสิบ นะครับ คราวนี้อันนี้จะง่ายๆนะครับไม่น่าไม่น่าจะยากอะไรมากมายนะลองดูนะครับ เราจะเห็นว่าข้างล่างนะครับเป็นตัวเลขแล้วก็ลบตัวแปรกำลังสองเนาะก็นึกไปถึงนะครับ นึกไปถึงอะไรนึกไปถึงตรีโกณครับ ซึ่งตรีโกณการแทนค่าตรีโกณเนี่ยนะครับมี สาม หลักใหญ่ ๆ อย่างนี้นะครับ สาม หลักใหญ่ๆนะครับ ก็คืออะไรนะครับ ตัวเลขลบตัวแปรเห็นไหมตัวเลขลบตัวแปร ตัวเลขบวกตัวแปร แล้วก็ตัวแปรลบตัวเลข อันนี้อยู่ในรูปของตัวเลขลบตัวแปรนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ชุดนี้นะครับ ชุดในการแทน u เท่ากับ a sin theta แล้วก็ cos กำลังสองเท่ากับหนึ่งลบ sin กำลังสองอ่านะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับผมก็จะแทน u เท่ากับนะครับแทน u เท่ากับ a sin theta ซึ่ง u คือ x a คือสองโอเคนะผมก็ให้ ให้ u x เท่ากับ a สอง sin theta โอเคนะครับ ก็จะได้ x กำลังสองหรือ dx ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะมันต้องใช้ dx อยู่แล้วนะครับ ก็เท่ากับสอง diff sin ได้ cos cos theta แล้วก็ d theta โอเคนะครับ x กำลังสองครับ x กำลังสองก็จะเท่ากับสี่ sin กำลังสองเซตาที่ผมหามาเพราะว่ามันมีข้างบนให้แทนเห็นไหมนะครับ dx โอเคไหมครับ ก็มีเห็นไหม x กำลังสองก็มีนะครับ หาหาไว้รอเลยนะครับ ถัดไปครับ ไอตัวใน square root square root นะครับ ก็คือ สี่ ก็ผมก็เขียน สี่ ก่อนแล้วกันครับ สี่ เดี๋ยวค่อยใส่ square root ทีหลัง สี่ ลบ x กำลังสองมันก็จะเท่ากับ สี่ ลบ x กำลังสองก็คือ สี่ sin กำลังสองเซตาโอเคนะครับ ผมดึง สี่ ออกมาข้างนอก ก็ออกมาเป็น หนึ่ง ลบ sin กำลังสองเซตาโอเคครับหนึ่งลบ sin กำลังสองครับเนี่ยเอกลักษณ์ตัวนี้มันคือ cos กำลังสองนี่ก็เลยเท่ากับสี่ cos กำลังสองเซตาพอใส่ square root ครับ ใส่ square root นะครับ เพราะว่าในโจทย์มันเป็น square root นะครับ ผมก็เลยใส่ square root square root ลงไปนะครับ ตัวนี้มันเลยออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับสอง cos เซตานะครับ แปลว่าทุกอย่างพร้อมที่จะเอาไปแทนค่าละตัวนี้นะครับ แล้วก็สอง cos เซตาอ่าเพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวโจทย์นะครับที่เท่ากับอินทิเกรตของ x กำลังสองส่วนด้วย สี่ลบ x กำลังสองตัวนี้นะครับ dx ก็จะเท่ากับ x กำลังสองก็คือ x กำลังสองก็คือสี่ sin กำลังสองเซตา dx ก็คือสอง cos เซตา d เซตาโอเคครับ square root นะครับไอ้พวก square root ก็คือสอง cos เซตาโอ้โห สบายสบายเลยครับตัวนี้ออกมาอินทิเกรตง่ายๆ โอเคนะครับ ตัดกันนะครับ อะไรตัดได้ตัดนะครับ ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง สุดท้ายสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือ ดึงสี่ออกมาข้างนอก ดึงสี่ออกมาครับ ตัวนี้ก็จะเหลือไซน์กำลังสองเซตา d เซตาอินทิเกรตไซน์กำลังสองครับ ในอินทิเกรตเรื่องตรีโกณนะครับตรีโกณมิติยกกำลังก็จะใช้อะไร มันจะใช้เอกลักษณ์ที่ว่าเปลี่ยนเป็นมุมครึ่งเท่าใช่ไหมไซน์กำลังสองของอะไรก็ตาม จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับหนึ่งลบ cos สองเท่าของมันโอเคนะครับ cos สองเท่านะครับผมดันไปเขียนเป็นตัวเดิมนะครับ cos สองเท่านะครับ cos สองเท่านะครับโอเคนะครับตัวนี้อ่ะผมก็เปลี่ยนเลยนะครับ ก็เปลี่ยนตัวนี้ก็จะออกมาเท่ากับ สี่ อินทิเกรตเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับหนึ่งลบ cos สองเท่าของเซตา d เซตาผมก็อินทิเกรตเลยครับตัวนี้ดึงออกมาเนาะมันก็ตัดกันเนาะเหลือสอง สี่กับสองนะครับตัดกันตัวนี้อินทิเกรตปุ๊บก็ได้เซตาอินทิเกรต cos ก็ได้ไซน์หนึ่งส่วนสองไซน์ของสองเซตาโอเคนะครับแล้วก็เรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็บวกด้วย สี่ แต่ทีนี้นะครับเวลาเราไปหาค่าตรีโกณมิติออกมามันจะเป็นแค่ไซน์กับ cos เซตามันจะไม่ใช่สองเซตาอย่างนี้เราก็เลยต้องเรียกใช้ตัวนี้อีกนะครับเอกลักษณ์ตัวนี้เอกลักษณ์ที่ว่าไซน์เอกลักษณ์นะผมเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับเอ่อไซน์สองเซตาเนี่ยจะเท่ากับสองไซน์เซตา cos เซตาโอเคนะครับตัวนี้เอาไว้เปลี่ยนจากสองเท่านี้ออกมาเป็นแค่เซตาเดียวโอเคนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ครับเวลาแทนค่าลงไปมันก็จะเหลือแค่มันจะเหลือแค่อะไรเหลือแค่สองเซตาแล้วก็ลบด้วยเอาแทนลงมานะครับสองก็จะตัดสองมันก็เหลือไซน์เซตาแล้วก็ cos เซตาครับบวกด้วย c งานถัดไปก็ต้องไปหาอะไรครับต้องไปหาไซน์เซตากับ cos เซตาไซน์เซตามาง่ายๆอยู่แล้วครับต้องไปหาไซน์เซตาและ cos เซตานะครับก็ต้องจากตัวนี้ครับจากตัวนี้นะครับก็จะไปสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากเพื่อหาครับเราต้องการที่จะหาอะไรนะหาไซน์เซตาและ cos เซตาก็จากนะครับจากที่ให้ไว้ตอนแรกนะครับให้ไว้ตอนแรก x เท่ากับสองไซน์เซตาก็จะได้ก็จะได้นะครับไซน์เซตาจับย้ายข้างมานะครับไซน์เซตาเท่ากับอะไรเท่ากับ x ส่วนสองเท่า x ส่วนสองนะครับมันก็เลยส่งผลให้เฮ้ยเอาไปสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากดูนะครับสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากดูนะครับจะออกมาเป็นอะไรอ๋อไม่ไม่ค่อยฉากเลยนะครับสร้างสามเหลี่ยมนะครับหืมทำไมทำไมผมมือสั่น อืม ตลกดี เอาใหม่นะครับ ไม่ไหว เอาใหม่ เอาใหม่ เอาขีดอย่างนี้เลยแล้วกันครับ ไม่งั้นเสียเวลา สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ตัวนี้บอกเป็นมุมฉากนะ นะครับ ตัวนี้เป็นเซตา ไซเซตาครับ ไซเซตา ไซคือข้ามฉาก ข้าม ข้ามต้องเป็น x ฉากต้องเป็นสอง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็เลยเท่ากับฝั่งนี้นะครับ ก็เท่ากับ square root สองกำลังสองคือสี่ ลบ x กำลังสอง โอเคนะครับ ฝั่งนี้จะได้เป็นตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็จะได้ ก็จะได้ cos เซตา ก็ย่อมเท่ากับ cos ข้ามฉากชิดฉากชิดนะครับ ชิด ก็ได้ square root สี่ลบ x กำลังสอง หารด้วยฉากก็คือหารด้วยสอง โอเคนะครับ ตัวนี้ออกมา เพราะฉะนั้นครับ ตัวโจทย์ของเรา ตัวโจทย์ของเรานะครับ copy มาเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องเขียนเยอะ ตัวนี้นะครับ คัดลอก นะครับ วาง มันเท่ากับเท่าไหร่ มันเท่ากับ ตัวนี้นะครับ มันเท่ากับตัวนี้ อ่ะ ผมยังไม่ได้หาเซตามาเนาะ แต่เซตาหาง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไร เซตา เซตาก็แค่ใส่ arc เข้าไปนะครับ วางนะครับ ตัวนี้ปุ๊บ มานี้ เท่ากับตัวนี้นะครับ เท่ากับตัวนี้ ลบเครื่องหมายเท่ากับนิดนึงนะครับ เท่ากับ อ่า เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเท่ากับสอง เซตาครับ เซตา ผมเขียนนิดนึงนะครับ เอา เอ่อ และจะได้ เซตานะครับ เซตาก็ใส่ arc เข้าไปนะครับ arc ไซน์ arc ไซน์ของ x ส่วนสองนั่นเองตัวนี้ โอเคนะครับ ก็ดูจากตรงนี้นะครับ ดูจากตรงนี้ ก็ใส่ arc เข้าไป เพราะไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ก็เลยได้เท่ากับ <coughs> arc sin arc sin ของ x ส่วนสอง แล้วก็ลบด้วย sin เซตา sin คืออะไร x ส่วนสอง คูณกับ cos ก็คือ square root สี่ลบ x กำลังสอง แล้วก็ ส่วนด้วยสองโอเคครับ แล้วก็บวกด้วยสี่ ซึ่งก็จะเท่ากับนะครับ สอง คูณอยู่กับ arc sin x ส่วนสอง แล้วก็ลบด้วย x คูณกับ square root สี่ลบ x กำลังสอง แล้วก็หารด้วย หารด้วยสี่ โอเคนะครับ แล้วก็บวกด้วยสี่นะครับ ก็เรียบร้อยละ โอเคนะครับ สังเกตกระบวนการครับ ผมย้ำกระบวนการอีกรอบหนึ่งเนาะ กระบวนการที่ทำก็คือว่าอะไรนะครับ ดูว่าโจทย์เนี่ยมันอยู่ในฟอร์มไหนที่เป็นสามฟอร์มนี้ โอเค ถ้าเราดูออกปุ๊บมันก็จะแทนค่าได้ พอเราแทนค่ามาปุ๊บเนี่ยครับ พอเราแทนค่าด้วยตัวนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะไปหา พอเราแทนค่าเป็นก้อนนี้เราก็จะหาสิ่งที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลย หาสิ่งที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยเอามาแทนค่า ครับ พอแทนค่าลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็อินทิเกรตปกติเลยครับ ออกมาปุ๊บมันก็จะสุดท้ายจะเป็นตรีโกณ ครับ หน้าตามจะออกมาเป็นตรีโกณมิติ โอเคไหมครับ สุดท้ายเราก็ต้องเปลี่ยนตรีโกณมิติตัวเนี้ยให้อยู่ในรูปของ x กลับมาให้เหมือนเดิม ก็โดยใช้ โดยใช้อะไรครับ ก็โดยใช้ตัวสิ่งนี้นะครับ สิ่งที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรก ก็จะได้ออกมาเองว่าโอเค cos theta เราเท่ากับตัวนี้นะ แล้วก็เซตาเราเท่ากับ arc sin นะ สุดท้ายก็มาแทนค่ากลับไปนะครับ ทุกอย่างแทนค่ากลับไปหมดนะครับ ก็จะตอบได้แล้ว โอเคนะครับ ก็ลักษณะนี้เอง